ผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม ชีวิตที่พลิกผันจากชายหนุ่มที่หวังรวย เรื่องทำเกษตรเพื่อธุรกิจ โดยมุ่งเป้าหมายสู่ความสำเร็จที่เห็นเป็นเงินตรา แต่แล้วความผิดหวังกลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่ได้รับ ปี 2524 ผู้ใหญ่วิบูลย์ขายที่ดินที่มีมากเกือบ 200 ไร่ เพื่อใช้หนี้สิน และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับที่ดินเพียง 10 ไร่
มันเริ่มจากภาวะหนี้สินเฉพาะหน้าแยะมาก มันไม่รู้จะจัดการเรื่องหนี้สินยังไง ก็เลยคิดว่าจำเป็นต้องปลูกอะไรที่มันกินได้ก่อน ก็เริ่มจากการปลูกผักบุ้ง พอทำระยะระยะนึงมันเริ่มไม่กินแล้วมันเคยกินหมด ก็เลยต้องเอาผักบุ้งที่ได้ไปขายดู มันเป็นเรื่องที่เราแปลกเพราะมันขายเงิน30 บาทมันเหลือเยอะ เพราะเราเคยขายมันที่ปีนึงขายเป็นแสนแสนบาทมันไม่เหลือ
ผู้ใหญ่วิบูลย์มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของการใช้ชีวิต และแม้มีที่ดินเพียงน้อยนิด แต่สำหรับพ่อผู้ใหญ่ที่ดินเพียงเท่านี้ เพียงพอสำหรับทั้งครอบครัว และการทำเกษตรแบบผสมผสาน จากผักบุ้งที่คิดเพียงว่าปลูกเพื่อให้พอมีกิน ได้สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงของชีวิต พืชสมุนไพรหลายชนิดถูกนำมาปลูกเพิ่มมากขึ้น ไม้ใหญ่ยืนต้นมากมาย สร้างผืนดินนี้ให้กลายเป็นป่า
ตอนปลูกเราไม่ได้ ตอนแรกเราไม่รู้จักเนี่ย เรารู้ว่าเราปลูกต้นไม้ใหญ่เราหวังว่าจะได้อะไรบ้าง เราปลูกไปก่อน โดยที่ไม่ได้คิดอะไร ก็มีของกินของใช้อยู่ปนกันอยู่ ก็ตายมีกินมีใช้ตลอด ก็มองว่าต้นไม้ต้นนึงเนี่ย มันมีมูลค่าเยอะในการปลูกทั่วไปของสองต้นแล้ว เราคิดว่ามันน่าจะมีราคากันให้กับเราตอนบั้นปลายชีวิต
วันนี้พ่อผู้ใหญ่กลายเป็นเกษตรกรผู้นำความคิด ปราชญ์ชาวบ้าน เกษตรพอเพียง หลากคำเรียกที่มีความหมายเดียวกัน คือผู้รู้และเป็นผู้นำทางด้านวนเกษตร
พ่อเขาบอกว่าคนน่ะถูกทำให้ลืมการอาศัยอยู่กับป่ามานานมาก คือคนรุ่นก่อนจะรู้ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่หรืออย่างพวกผมเนี่ยจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องวนเกษตรที่ทำเรียนแบบป่าเนี่ย คือเราก็ต้องรู้จักต้นไม้รู้คุณค่าของมัน วิธีปลูกของพ่อก็คือกินอะไร กินอะไรเป็น รู้จักอะไรกินอะไร เอาไอ้นั่นปลูก เพราะปลูกไประยะความอยากคนมันหลายอย่างอยู่เนี่ย มันก็จะหลากหลายตาม
นี่คือความมหัศจรรย์ของป่า ความรู้ที่ได้จากป่า เป็นความรู้ที่ไม่มีวันลืม ต้นไม้ทุกต้น สอนให้คนเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง ต้นไม้มอบในสิ่งที่ทุกคนต้องการ เป็นอาหาร เป็นยา เป็นที่อยู่อาศัย เป็นเครื่องนุ่งห่ม และเป็นครูคนสำคัญที่ทำให้ชีวิตเข้าใจในคุณค่าของความพอเพียง